สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันนะคะว่า สถานการณ์รอบด้านของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูสถานการณ์นะคะ สถานการณ์รอบตัวนะคะ จะต้องเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ ดูแลเอกสารให้ดีๆนะคะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมา มีความยุติธรรมสำหรับคนอื่นเสมอ ผลงานที่ทำไว้มีโอกาสนะคะ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ดูแลเอกสารให้ดีๆนะคะ จะพามาซึ่งความที่คุณคว้าความสำเร็จไว้ในมือนะคะ ชีวิตนะคะ ของคุณตอนนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกรอบข้างคือ The Sun ได้เกิดขึ้นนะคะ เมื่อ The Sun ได้เกิดขึ้นแล้ว ดูแลเอกสาร ดูแลตัวเองให้ดีๆ แล้วก็คว้าโอกาส นั้นมาอยู่ในมือเหมือนเด็กถือถ้วยนะคะ ผลงานที่คุณได้คิดและสร้างสรรค์ไว้ หรือสิ่งที่คุณได้เริ่มต้นก่อกำเนิดขึ้นมาเนี่ย ความยุติธรรม ได้กลับมาหาคุณแน่ คุณได้ทำสิ่งใดไว้ เป็นสิ่งดีๆสำหรับตัวคุณเองและคนรอบข้าง ได้กลับมาแน่ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณ คว้าสิ่งนั้นไว้เลยนะคะ คว้าสิ่งนั้นไว้เลย เพราะมันเป็นโอกาสที่กำลังจะ ก้าวเข้ามาในชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะมาแบบ คุณงงว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ เราก็ต้องดูภาพรวมต่อไปนะคะ ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้จะมาแบบเนิบๆและมาแบบช้าๆ มาแบบ เหมือนคนใจเย็นมาก คุณในอนาคตข้างหน้าคุณต้องระแวดระวังในการใช้เงินในการดูแลเงินเมื่อได้ในสิ่งนั้นแล้ว ขอให้คุณ ค่อยๆระมัดระวังในการ ดูแล take care ใส่ใจดูแลไม่ว่าจะเรื่องใดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เป็นสิ่งดีๆ ตอนนี้ขอให้ดูแลใส่ใจนะคะ แล้วจะพาไปสู่ ความมั่งคั่งของคุณนะคะ อย่ามัวนั่งคิด อย่ามัวนั่ง ฝัน อย่ามัวจินตนาการมากนะคะ มันมีสิ่งดีๆที่จะ หยิบยื่นมาให้คุณนะคะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณคิดไว้ คุณอยากได้อะไรที่ดีกว่านั้น คุณอยากได้อะไรที่ถูกใจ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะเริ่มต้นทำก่อนนะคะ ทำก่อน ค่อยๆคิดนะคะ อย่ามัวแต่หวังว่าจะให้มันดีมากเลิศเลย ยังไม่ถึงเวลานะคะตอนนี้ แต่คุณมีโอกาส นะคะ มีโอกาสที่จะ มีทั้งผู้ส่งเสริมที่ดีนะคะตอนช่วงนี้นะคะพยายามไขว่คว้ามันไว้โอกาสมันมีไม่มากนะคะแต่ คุณสามารถที่จะไขว่คว้ามันได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีความยุติธรรมให้กับคนรอบข้างเสมอ เมื่อคุณเป็นคนอย่างนี้แล้วสิ่งดีๆสิ่งความยุติธรรมดีๆย่อมกลับมาหาคุณถึงมันจะช้าหน่อยนะคะนี่คือการที่ว่าสิ่งที่จะกลับมาหาคุณถึงมันจะช้าหน่อย จะค่อยๆมานะคะขอให้อดทนนะคะเพราะว่า The Sun ได้เกิดขึ้นหนึ่งเหรียญเกิดขึ้น9ถ้วยเกิดขึ้นนะคะเด็กถือถ้วยสิ่งที่คุณหวังนะคะกับผลงานหรือสิ่งที่คุณสร้างไว้กำลังจะเป็นเม็ดเงินกำลังจะเห็นผลงานกำลังจะ โชว์ให้คนอื่นเห็นว่าคุณทำได้นะคะขอให้คุณ อย่านั่งเบื่อหน่ายนะคะอย่านั่งเซ็งอย่ามัวแต่คิดนะคะสร้างเลยค่ะสร้างในสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำให้มันเป็นนะคะ ค่อยๆทำนี่คือการค่อยๆเดินของม้านะคะค่อยๆไปแบบระมัดระวังเวลาจะทำอะไร จะพาไปถึง The Sun นะคะ จะพาไปถึง The Sun ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีนะคะ ตอนนี้เกี่ยวกับอนาคตของคุณก็คือการที่คุณจะต้องสร้างตัวเองก่อนนะคะเหมือนก้าวถ้วยนะคะสร้างตัวเองก่อน สร้างความมั่นคงในตัวเองก่อนรักตัวเองก่อนนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้รักตัวเองก่อนสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนแล้วคุณสามารถที่จะไปช่วยคนอื่นได้นะคะ คนที่ มีความยุติธรรมอยู่ในตัวมีเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ The Sun ได้เกิดขึ้นมาและหนึ่งเหรียญได้เกิดขึ้นมาตอกย้ำนะคะว่าคนอย่างคุณมีโอกาสเสมอที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะเรามาดูกันต่อนะคะ ว่า จิตใจคุณก็ดีอีกต่างหากนะคะคนจิตใจดีนะคะจะพบเจอทางออกที่ดีเสมอนะคะ คุณไม่รู้คุณไปหาเขาเลยนะคะไปปรึกษาสร้างสมาธิสร้างสมดุลให้กับตัวเองดีๆนะคะ คุณสามารถ มีทางออกเสมอนะคะสำหรับตัวคุณขอให้อย่าเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือปัญหานะคะอย่าเบื่อหน่าย อย่าคิดมากอย่ามัวกังวลและอย่ามัวนั่งแต่คิดนะคะขอให้ลงมือทำและริเริ่มไม่ว่าอะไรทุกอย่าง ขอให้ตัดสินใจนะคะ สิ่งอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะว่าคุณ จะ ตัดสินใจแบบใดนะคะแต่ต้องใช้ ความสามารถนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณด้วยว่าเมื่อตัดสินใจไปแล้ว คุณต้องก้าวไป ก้าวไปอย่างมั่นคงนะคะ เหมือนอัศวินเหรียญนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจแล้วจะนำพาไปถึงเดอะซัน1เหรียญแล้วก็9ถ้วยนะคะ ความคิดอ่านของคุณเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้ว เป็นคนรักความยุติธรรมอยู่แล้ว เป็นคนที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะคะ การตัดสินใจของคุณจะพุ่งทะยานไปถึงเดอะซันนะคะ แล้วก็1เหรียญ ภาวะรอบข้างของคุณดีเสมอดีตลอดผลงานที่คุณทำไว้กำลังจะออกดอกออกผลนะคะกำลังจะเป็นที่ประจักษ์แต่คนทั่วไป ขอให้มุ่งมั่นนะ เมื่อตัดสินใจแล้วก้าวไปค่ะ ก้าวไปช้าๆ ก้าวไปแบบมั่นคงนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เมื่อรักตัวเองแล้ว ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว คนรอบข้างคุณจะมีความสุขไปด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ